สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบอร์ของผู้สมัครรับเลือกตั้งที่เราเห็นตามป้ายหาเสียงเนี่ยเขาได้กันมายังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ โดยจะมาสาธิตกระบวนการจับสลากให้ดูกันแบบสเต็ปต่อสเต็ปตามคู่มือของกกตเลยครับ รับรองว่าเคลียร์ทุกข้อสงสัยแน่นอน ใช่แล้วครับคำถามง่ายๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ว่าไอ้เบอร์หาเสียงที่เห็นกันจนชินตาเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ บอกเลยว่าถึงจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้เนี่ยมีขั้นตอนที่เป็นระบบระเบียบและสำคัญมากๆ ซ่อนอยู่ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่น่าสนใจที่สุดกันก่อนเลยทำไมต้องแย่งเบอร์หนึ่งกันด้วย อะไรทำให้หมายเลขนี้กลายเป็นที่ต้องการของบรรดาผู้สมัครในการเลือกตั้งแทบจะทุกครั้งเลยล่ะครับ คือในแวดวงการเมืองนะครับมันมีความเชื่อกันอย่างกว้างขวางเลยว่า การได้เบอร์แรกๆหรือเบอร์ที่คนจำง่ายๆเนี่ยเหมือนกับมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว เพราะมันทำให้สื่อสารกับคนลงคะแนนได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็สร้างการจดจำได้ดีกว่าคู่แข่งคนอื่นๆด้วยนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ากฎเกณฑ์จริง ๆ เขาว่าไว้อย่างไร จากคู่มือของกกตในหน้า 14 เนี่ยนะครับ ระบุหลักการพื้นฐานไว้ชัดเจนมากเลยว่า หมายเลขผู้สมัครจะได้รับตามลำดับก่อนหลังการมายื่นใบสมัคร พูดให้ง่ายกว่านั้นอีกก็คือใครมาก่อนได้ก่อนครับ ง่าย ๆ แบบนั้นเลย แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิครับ แล้วถ้าเกิดว่าในวันแรกของการรับสมัคร มีผู้สมัครหลายคนเลย ที่มาถึงสถานที่พร้อมกันเป๊ะๆแถมยังมาก่อนเวลาเปิดรับสมัครอีก แล้วทุกคนก็อยากจะเป็นคนแรกเหมือนกันหมด สถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงล่ะครับ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ สถานการณ์แบบที่ว่านี่แหละครับเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเลยว่า deadlock หรือก็คือภาวะที่ตกลงกันไม่ได้นั่นเองครับ เป็นตอนที่ผู้สมัครหลายคนมาถึงก่อนเวลา แล้วหาข้อสรุปกันไม่ได้ว่า ใครควรจะได้ยื่นเอกสารก่อนกัน แต่ไม่ต้องห่วงครับ ในคู่มือของกกตเขาเตรียมกระบวนการที่เป็นธรรมไว้สำหรับแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย พอเกิด deadlock ขึ้นมาปุ๊บ ทางออกก็จะมีอยู่ 2 ทางครับ คือ 1. ผู้สมัครไปตกลงลำดับกันเองให้ได้ หรือ 2. ถ้าคุยกันยังไงก็ไม่ลงตัว ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการจับสลากอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งนี่แหละคือกรณีที่เราจะมาสาธิตให้ดูกันในวันนี้ แล้วการจับสลากที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่รอบเดียวนะครับ แต่มีถึง 2 รอบเลยทีเดียว โอเคครับ มาเริ่มกันที่การจับสลากรอบที่ 1 กันก่อนเลย จัดลำดับคนจับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่ารอบนี้ยังไม่ใช่การจับเพื่อเอาเบอร์นะ แต่เป็นการจับเพื่อหาลำดับว่าใครจะได้สิทธิ์ไปจับในรอบตัดสินก่อนกัน ฟังดูซับซ้อนนิดหน่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับกระบวนการในรอบแรกนะครับ ก็โปร่งใสมากๆ ตามที่ระบุไว้ในคู่มือหน้า 12 เลย ก็คือเจ้าหน้าที่จะเขียนชื่อผู้สมัครแต่ละคนลงบนสลากที่เหมือนกันทุกอย่าง ย้ำว่าต้องเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ จากนั้นก็นำสลากทั้งหมดใส่ลงในภาชนะทึบแสงแล้วก็เขย่าเขย่าให้มันคละกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่จะเป็นคนจับสลากขึ้นมาทีละใบครับลำดับชื่อที่ถูกจับขึ้นมานี่แหละ คือคิวที่จะใช้ในการจับสลากรอบตัดสินต่อไป เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามาดูตัวอย่างจากในคู่มือหน้า 24 กันเลยดีกว่า สมมุติว่าผลการจับสลากรอบแรกออกมาเป็นแบบนี้ครับ คนที่จะได้สิทธิ์จับในรอบต่อไปเป็นคนแรก ก็คือนายยอดยิ่งยง ตามมาด้วยนางบัวงดงาม และสุดท้ายคือนายกาไก่ไข่ในหิน ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่ลำดับการจับเท่านั้น ยังไม่ใช่เบอร์หาเสียงแต่อย่างใด และแล้วก็มาถึงรอบตัดสินครับ การจับสลากในรอบที่ 2 นี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดลำดับการยื่นใบสมัครที่แท้จริง ซึ่งลำดับนี้แหละที่จะกลายเป็นเบอร์หาเสียงในที่สุด ใช่แล้วครับ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยก็ว่าได้ เพราะผลจากการจับสลากในขั้นตอนนี้จะเป็นตัวตัดสินทุกอย่างเลยครับ ว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ และจะได้เบอร์อะไรไปใช้หาเสียง สำหรับรอบนี้นะครับ เจ้าหน้าที่จะเตรียมสลากที่มีหมายเลขเขียนไว้เลย ก็คือเลข 1 2 3 ไปจนครบตามจำนวนผู้สมัครทั้งหมด แล้วก็นำไปใส่ในภาชนะทึบเหมือนเดิมครับ จากนั้นผู้สมัครแต่ละคนก็จะเดินเข้ามาจับสลากด้วยตัวเองเลย ตามลำดับที่ได้มาจากรอบแรกเป๊ะๆ และหมายเลขที่จับได้นี้แหละครับ ก็คือลำดับในการยื่นใบสมัครอย่างเป็นทางการของแต่ละคน เอาละครับ ในหัวข้อสุดท้ายนี้เราจะมาเชื่อมจุดทั้งหมดเข้าด้วยกัน มาดูกันครับว่าผลจากการจับสลากทั้งสองรอบเนี่ยมันจะกลายมาเป็นเบอร์หาเสียงสุดท้ายของผู้สมัครแต่ละคนได้อย่างไร เรามาดูผลลัพธ์สุดท้ายจากตัวอย่างในหน้า 24 กันนะครับ จะเห็นเลยว่ามันมีจุดพลิกผันที่น่าสนใจมาก คุณยอดยิ่งยง ที่ได้สิทธิ์จับเป็นคนแรกเลยเนี่ยนะ กลับจับได้ลำดับยื่นที่ 2ทำให้สุดท้ายแล้วเขาได้เบอร์ 2 ไป ในขณะที่คุณกาไก่ไข่ในหินที่ได้จับเป็นคนสุดท้ายเลย กลับกลายเป็นคนที่โชคดีที่สุดครับ เพราะจับได้ลำดับยื่นที่ 1 และคว้าเบอร์ 1 ไปครองได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือลำดับการยื่นใบสมัครที่ได้มาจากการจับสลากนี่แหละครับ จะกลายเป็นหมายเลขหาเสียงของผู้สมัครโดยตรงเลย ใครได้ยื่นใบสมัครเป็นลำดับที่ 1 ก็จะได้เบอร์ 1 ใครได้ยื่นเป็นลำดับที่ 2 ก็ได้เบอร์ 2 เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ง่ายๆ ตรงไปตรงมา ก็จะเห็นได้นะครับว่าเบื้องหลังตัวเลขง่าย ๆ ที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีกระบวนการที่ถูกออกแบบมาอย่างดี เพื่อรักษาความโปร่งใสและความยุติธรรม ซึ่งก็คือหัวใจของประชาธิปไตยเลย คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ ในมุมมองของทุกคนแล้ว กระบวนการที่เป็นระบบแบบนี้ถือว่ายุติธรรมเพียงพอแล้วหรือยังครับ